สวัสดีค่ะ ชาวมิถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงการงานการเงินความรักในช่วงเดือนมิถุนายน ช่องนี้ก็จะอ่านตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะพิมพ์ตรง description box ด้านล่างไว้ ว่าแบ่งยังไงเนาะ โอเค ก่อนอื่นมาเริ่มที่พลังงาน ภาพรวมในเดือนมิถุนายน ของราศีมิถุนเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง อาจจะพูดช้าหน่อยนะคะ ใครไม่อยากรอนานก็สคิปได้ Seven of Wands แล้วก็ Four of Cups โอเค สองใบนี้ Seven of Wands มันเป็นไพ่ของการที่เราเนี่ย มีความจริงจัง หรือสู้กับอะไรบางอย่าง ที่บางครั้งมันเหมือนเป็นสิ่งที่ท้าทายกับตัวเราเองนะคะ ในการที่จะแบบพัฒนา skill ด้านต่างๆ หรือว่าการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออยากก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการที่เราพยายามด้านการทำงาน การสอบ การเลื่อนขั้น รอเรียกตัวหรืออะไรประเภทนี้นะคะ แต่ว่ามันยังตกไพ่สี่ถ้วยอยู่ สี่ถ้วยมันคือความที่ยังรู้สึกมันติดอีกนิดเดียว ความหงุดหงิดใจ ความไม่พอใจ มีเสียงหมาหอนเข้ามา ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะคะ เอ่อ แล้วก็มันเป็นสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างหงุดหงิดนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกเข้ามาบ้างแหละในเดือนนี้ แต่มันไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงหรือว่าอะไรที่มันจะกระทบ ไม่ได้เป็นอะไรที่จะกระทบต่อชีวิตเราแบบครั้งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะ มันเป็นแค่ความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรที่เราตั้งใจพยายามมาทำไมมันยังไม่ได้ตามที่หวังอาจจะมีความคิดแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมันเหมือนพยายาม แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือ ก็ยังไม่ใช่ ซึ่งมองว่าในเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ตามที่หวังต้องรอไปสักระยะก่อน นะคะ แต่เชื่อว่าถ้าในอนาคตอะถ้าเราพยายามต่อไปหรือว่าสู้ต่ออะไรเงี้ยมันก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังได้ เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่จังหวะเวลาในช่วงเดือนนี้ก็เท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูเจาะจงเกี่ยวข้องกับ การงานการเงินดีกว่า ว่าเป็นยังไงเนาะ การงานก่อนนะคะ การงานของ ชาวราศีมิถุนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ช่วงเดือนมิถุนายน Five of Pentacles Ten of Pentacles King of Cups แล้วก็ Five of Cups นะคะ การงาน ขึ้นพลังงานเลขห้า สองใบเลย เลขห้าคือความวุ่นวาย ความที่ไม่เป็นระบบระเบียบหรือว่ายังรู้สึกว่าติดปัญหา ซึ่งห้าเหรียญกับห้าถ้วยมันยังเป็นสภาวะที่แบบยังผิดหวัง พยายามเท่าไหร่ก็ รู้สึก มันเหนื่อยมันท้อไม่ได้สักที เนี่ยเพราะฉะนั้น อารมณ์ความรู้สึกเราในเรื่องการทำงานเนี่ย อาจจะมีท้อบ้าง ยังไม่เป็นไปตามที่หวังบ้าง บางคนอาจจะขอความช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่ หรือบางคนมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามา มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง บางพลังงานอาจจะได้ ทำงานที่แบบ สิบเหรียญอันนี้มันเป็นเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สิน เงินทอง บริหารจัดการ ของมีค่าอะไรพวกเนี้ยนะคะ ยกตัวอย่างสมมติ ถ้าทำงานธุรกิจส่วนตัว เราเนี่ยหวัง จะอยากได้ลูกค้ารายใหญ่รายนี้มากๆ ลองเข้าหาลองแบบ ทุ่มเทลอง คุยหลายๆอย่าง แต่รู้สึกว่า ก็ยัง ไม่ได้คนนี้มาสักทีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสภาวะนั้นน่ะ นะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบ ผิดหวัง แต่มองว่าเนี่ยมันมีสองถ้วยขึ้นมาตั้งขึ้นมาเนี่ย มันก็พอ จะยังพอมีโอกาส มีเรื่องราวดีๆอยู่บ้าง อย่างเช่นเราอาจจะหวังแค่กับคนคนเนี้ย แต่จริงๆแล้วโอกาสอาจจะมีจากลูกค้ารายอื่นก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางครั้งเรา โฟกัสที่ คนคนเดียว โฟกัสที่สิ่งเดียวอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่กดดัน เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ให้เราลองเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายดู ลองเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าดูไหม เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นกว่าที่เราคิดอะนะคะ เนาะ ก็ลองดู ลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดดู เพราะว่าสิบเหรียญมันก็เป็นแบบคนเดิมๆหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราลองแบบเปลี่ยนเป็นกลุ่มใหม่คนใหม่เลย มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ ลองให้โอกาสบ้าง โอกาสใหม่เข้ามา อย่ายึดติดอยู่กับอะไร เก่าๆ หรือว่าที่รู้สึกมันไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนานะคะ อืม โอเค ต่อมาก็เป็นการเงิน การเงินของราศีมิถุนเป็นไง เดือนมิถุนายน แปดเหรียญ แปด ไม้ เจ็ดดาบ แล้วก็ The World การเงินนะคะ รู้สึกว่า มันมีเข้ามานะ เข้าบางครั้งเข้ามาจากหลายช่องทางด้วยซ้ำ บางคนทำงานประจำแล้วก็ทำงานเสริมเพิ่มอีกหลายอย่าง เหมือนมีความตั้งใจ มุ่งหน้าคือทำงานหนักมาก อาจจะทำหลายอย่าง รับงานนู้นรับงานนี้เพื่อให้ได้เงินเข้ามานะคะ ดูคล้ายดูค่อนข้างแบบ รายรับรายจ่ายพอๆกันนะคะ รายรับรายจ่ายพอๆกัน อืม แต่ไพ่ขึ้น The World ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางก็ได้ การท่องเที่ยว การปรับเปลี่ยนที่อยู่ หรือใครที่แบบ ไม่รู้ว่าวางแผนเกี่ยวกับจะเดินทางหรือโยกย้าย หรืออะไรประเภทนี้หรือเปล่านะคะ มันก็เหมือนตั้งใจอยู่กับการเก็บเงินเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนหรือโยกย้าย ในอนาคตก็ได้ มันเป็นลักษณะประเภทนั้น นะคะ ก็ถือว่าดียังไม่ได้ ติดขัดอะไรขนาดนั้น แต่คือเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีก็คือ ให้ระวังคนรอบข้างหรือใครก็ตาม อาจจะดูมีไม่น่าไว้ใจหรือเข้ามายืมเข้ามา ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจอะนะคะ ถ้ายืมเงินเราให้ระวังว่าจะไม่ได้คืนแล้วกัน เพราะฉะนั้น ก็ดูดีๆก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไว้ใจได้ไหม มีสถิติเคยคืนเงินหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ ลองดู ต่อมานะคะสำหรับเรื่องความรัก เริ่มต้นที่สถานะโสด คนโสดเนี่ยมาเช็คพลังงานในอดีตก่อน พลังงานในอดีตเป็นยังไงบ้าง ราศีมิถุน ได้เป็น Five of Swords Queen of Pentacles Page of Cups แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ ความรักในอดีตเนี่ย มันเหมือนเราไม่ไม่ค่อยว่างเลยอะเหมือนแบบทำงานหาเงินลูกเดียวอย่างเดียวโดยที่แบบสมมติก็มีคนเข้ามาจีบบ้าง แต่เหมือนเราแบบตั้งหน้าตั้งตาที่แบบเอ้ยฉันจะรวยฉันจะ ต้องมั่นคงขึ้นนะ มีคนเข้ามาแต่ไม่สนใจพยายาม ตั้งใจกับอะไรบางอย่างเนี่ย เหมือนในรูปเนี่ยแบบตั้งใจโดยไม่แบบ สนใจคนที่เข้ามาเลย นะคะ มันเหมือนเรามุ่งหน้ากับการทำอะไรบางอย่างที่แบบ เอาเป็นเอาตายหรือว่า ฉันต้องมีฉันต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อาจจะบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่ว่า เราก็ มีฐานะมีความมั่นคงพอสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยมันเหมือนมีคนเข้ามาอาจจะเด็กๆหรือว่าฐานะน้อยกว่าต่ำกว่าเรา เป็นคนที่ประสบการณ์ในเรื่องความรักน้อยอาจจะมีเข้ามาคุยบ้าง ฟีลจีบเล่นๆแต่ยังไม่ได้จริงจังมากนะคะ อืม แล้วถ้าช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยความรักจะเป็นยังไง มาดูความรักคนโสด เป็นยังไงบ้าง Judgment สองไม้ King of Wands แล้วก็เจ็ดไม้นะคะ เดือนมิถุนายน บางคนอาจจะได้เจอคู่นะ Judgment เป็นไพ่แห่งกรรม บุญกรรม บางคนได้เจอคู่แล้ว บางคน เจอแต่ว่าอาจจะยังเป็น เพื่อนร่วมงาน เป็น คนที่คุยกันบ้าง ซึ่งมันเห็น เป็นคนรอบๆตัวนี่แหละ อย่างเช่นทำงานด้วยกัน เป็น คนที่ตำแหน่งสูงกว่าเรา หรือมี อย่างเช่นแบบว่าเป็นหัวหน้าเจ้านาย ในที่ทำงาน หรือเป็นคนเก่งในที่ทำงานอะไรประเภทเนี้ย นะคะ แต่บางคนบางพลังงานมันเหมือน มีโอกาสในเรื่องของ การทำงานจะสอบจะ โปรโมทอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนไปสนใจเรื่อง ความก้าวหน้าของตัวเองมากกว่าหรือเปล่า บางคนอาจจะมีคนเข้ามานะคะ เป็น King of Wands เนี่ย King of Wands คือคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี เขาอาจจะเป็นที่นิยมในสภาพแวดล้อมในสังคมของเขา แต่ก็ต้องดูดีๆนะคะ ว่าคนเนี้ยเขา เจ้าชู้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ มันก็ต้องมีคนเข้าหาเขาอยู่แล้ว อืม มันยังไม่ได้เห็นถึงการ คอมมิตเมนต์ นะคะ เพราะฉะนั้น ก็มีเข้ามาเพียงแต่ว่า เราอาจจะไปโฟกัสเรื่องการทำงาน หรือว่าถ้าคนเนี้ยคุยกันเรื่องงานได้ไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้แบบ หวังจะคบตอนนี้ ยังไม่ได้ต้อง ตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ ก็คุยกันไปก่อน โอเค มาเช็คพลังงานราศีของเขามีอะไรได้บ้าง ราศีอะไรได้บ้าง Scorpio พิจิก Libra ตุล แล้วก็ Aries เมษ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสด วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาเช็คพลังงานในอดีตเป็นยังไงบ้าง มี Wheel of Fortune Justice The Sun โห มีแต่ ไพ่แบบหลักๆทั้งนั้นเลย Five of Swords ในอดีตก็น่าจะมี เรื่องความรัก ส่งผลกับเรา เป็นช่วงของการตัดสินใจ เป็นช่วงของการที่แบบสมมติตัดสินใจครั้งนี้แล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตเราเลยอย่างเงี้ย อาจจะเป็นประเภทนั้นน่ะนะคะ เรื่องความรักเข้ามามีอิทธิพลกับเราเยอะในช่วงก่อนหน้าหรือช่วงเร็วๆที่เพิ่งเกิด แบบเราต้องสู้กับเรื่องความรักมา เยอะเลย ไม่รู้ว่าบางคนเนี่ย ต้องไป แข่งขันหรืออะไรกับใครหรือเปล่านะคะ แต่มันเห็นเป็นทำนองนั้นจริงๆที่แบบต้องสู้ต้องอดทน เพื่อให้ ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าหรืออะไรเงี้ย บางคนอาจจะมีพลังงานเกี่ยวกับคนเก่าๆวนเวียนกลับมาก็ได้ หรือบางคนแบบไม่สามารถที่จะสมมติมีคนเก่ากลับมาแล้ว อาจจะเป็นคนหน้าเดิมๆก็ได้นะคะ ยังไม่สามารถตัดกันได้ เพราะต้องทำงานด้วยกัน เพราะว่า มีผลประโยชน์ร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วถ้าช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ความรัก สามดาบ ห้าถ้วย สองดาบ แล้วก็สองเหรียญนะคะ อืม ไพ่พลังงานไพ่อย่าง ลักษณะ มีความรู้สึกผิดหวัง ติดขัด คิดอะไร ก็ยังไม่ได้ ผลลัพธ์ที่ดี ผลลัพธ์ขัดกับความต้องการของเราอะนะคะ สองเหรียญ สอง ดาบเนี่ย สองเหรียญ สองดาบ มีตัวเลือกบางคนมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งนะ ต้องตัดสินใจ ต้องเลือก คนนั้นหรือคนนี้ดี หรือคนเก่า หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ซึ่งมันยังเหมือนยังไม่ได้เลือกเลยนะคะ มันยังเหมือนแบบ คนนู้นที คนนี้ที แบบว่าต้องบริหารเวลาอะไรประเภทนั้นน่ะ อันนี้พลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ เราอาจจะไปดีลกับคนที่แบบ เขามีตัวเลือก เขาอาจจะต้อง มาแบ่งเวลาคุยกับเราหรืออีกคนหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเห็นเป็นประมาณนั้น มันดูมีความวุ่นวาย มีเรื่องบุคคลอื่นบุคคลที่สามเข้ามา บางคนที่บอกเป็นคนเก่า นะคะ ก็ถ้ายังเหมือนยังไม่ได้มีการตัดสินใจชัดเจน มันก็ยังคงจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ดู การกระทำของเขานะคะว่า ควรไปต่อไหม อันนี้มันต้องดูนะคะว่าความชัดเจนเนี่ยมันอยู่ที่ใครอย่างเช่นเขาไม่มีความชัดเจนกับเรา เราก็ต้องกลับมาคิดแล้วว่าถ้าจะเป็นแบบนี้ต่อไปเราไหวหรือเปล่า เราอาจจะตัดสินใจเด็ดขาดไปเลยว่า ให้เวลาเท่านั้นเท่านี้นะถ้า ไม่กลับมาหรือไม่ไม่ดีขึ้นก็ move แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ แนะนำแบบนั้น ไม่งั้นมันก็ยังจะเป็นความรู้สึกที่ เหมือนไม่สุดอ่ะมัน ติดติดขัดขัด แทนที่จะได้เอาเวลาไปโฟกัส เรื่องอื่นก็ยังต้องมาคิดถึงแต่เรื่องความรักเนี่ย ต้องตัดสินใจ มีความสับสนอยู่ไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้เด็ดขาดสักทีนะคะ ถ้าถ้าถ้าฝั่งนั้นมีความไม่ชัดเจนนะ อืม แต่ถ้าเป็นฝั่งเราเองที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเรามีคนอีกคน อย่างเงี้ยเราก็ต้องชัดเจนจริงๆนะคะ โอเคมาดูพลังงานราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Aquarius กุม Scorpio พิจิก Gemini มิถุน ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนมีคู่ราศีมิถุนมาเช็คพลังงานในอดีตเป็นยังไงบ้าง สองเหรียญ The Devil King of Cups Four of Swords มันเหมือนมีความแบบกลับไปกลับมา ไม่ชัดเจนบางครั้งก็พยายาม มีรักษากันบางครั้งก็นิ่งๆ เหมือนเป็นความรู้สึก พยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ เหมือนแบบพยายามเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถที่จะคืบหน้าไปได้มากกว่านี้ ไม่สามารถที่จะชัดเจน เนี่ยเพราะมันเป็นไพ่สี่ ดาบอะมันเป็นการที่ใช้ความคิด ยังไม่ action อะไร นิ่งๆ คิดในใจ บางครั้งก็คือ คิดอะไร รู้สึกอะไร ยังไม่ได้แบบ แสดงออกไปชัดเจน หรือว่า ไม่ได้พูดกันตรงๆอะนะคะ อืม บางครั้งก็เลยไม่รู้ความรู้สึก ว่าต่างฝ่ายต่างคิดยังไงกันแน่ มีความไม่ชัดเจน ไปดูว่าช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ความรักเป็นไงคะ ก็ยังคงมีสีดาบอยู่ แปดไม้ The Emperor Empress ดูดีเลยนะ ดูดี Emperor Empress ใครที่เป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันน่ะ เพราะว่าไพ่อันเนี้ยมันเป็นไพ่คู่กันเลยนะคะ บางคนอาจจะอย่างเช่น คบกันมานานแล้ว หรือว่าเป็นครอบครัวแต่งงานมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะ มันก็ ก็ต้องไปกันต่อ ถึงแม้มันจะมีเรื่องหงุดหงิดไม่ชอบใจมีปัญหาอะไรก็ตามมันก็ ก็ยังไปกันนะคะ คือไม่รู้ว่าคนมีคู่ที่เข้ามาดูเนี่ยมีปัญหาเรื่องบุคคลอื่นมาไหมนะ เหมือนมันเห็นมาอีกพลังงานหนึ่งก็คือ มีบุคคลอื่นเข้ามา แต่ท้ายที่สุดคือในเดือนมิถุนายนเนี่ย ใครที่เป็นคู่กันอย่างเช่นแต่งงานกันแล้ว บุคคลที่สามที่เข้ามาเนี่ย ก็จะหายไปก็จะโดนผลักออกอย่างเงี้ยนะคะ อืม เห็นเป็นประมาณนั้นอะไม่ว่าจะ ไม่ว่าคนที่เข้ามาดูจะเป็นใครอะนะคะ แต่คือคนที่คู่กันในทางที่แบบถูกต้องยังไงก็ได้คู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรากับเขาคบกันเป็นแฟนหรือว่าเป็นครอบครัวกันแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าปัญหาจากบุคคลอื่นมันจะมาทำอะไรเราได้ ยังไงก็ได้ไปกันต่อแน่ๆ แต่ด้วยความที่ไพ่เอ่อไพ่ไฟมันขึ้นค่อนข้างเยอะก็ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์หงุดหงิด พูดไม่ทันคิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังดีๆ บางครั้งมันก็เหมือนเจ็บจี๊ดก็ก็ได้นะ แทงใจอย่างเงี้ย เอาตัวเองเป็นใหญ่ก็ส่งผลความรู้สึกของอีกฝ่ายมันย่ำแย่ก็ได้ มันต้องระวังเรื่องคำพูดที่บางทีไม่ได้คิดก่อน อย่าเพิ่งแบบรีบ รีบร้อนเกินไป คิดก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไรให้มากๆนะคะ มันก็จะดีมันก็จะไปรอด โอเค แล้วดูซิว่ามีราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Aries เมษ Libra ตุล Sagittarius ธนู ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ